รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการปันฝันปันยิ้ม รายการที่พร้อมเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคม ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงห้านาทีทางช่องห้าแห่งนี้ค่ะ ดิฉันแมงปอปริศยาคูหามุก รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ คุณผู้ชมคะ เคยมีคนกล่าวไว้ว่า การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้โอกาสที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้อื่นให้ดีขึ้นได้ แต่จะดียิ่งขึ้นไปอีก หากผู้รับเห็นคุณค่าของโอกาสนั้น และตั้งใจทำในสิ่งที่ดียิ่งขึ้นไป ด้วยเหตุนี้เอง ปอจึงพาคุณผู้ชมมาพบกับประธานฝ่ายการแพทย์วิสาหกิจสุขภาพชุมชนชี ที่บ้านกึ่งวิถีเธอแห่งนี้ค่ะ เพื่อร่วมหาคำตอบที่กล่าวมาข้างต้น ถ้าพร้อมแล้วตามปอไปพบกับคุณหมอภูลชัย จิตอนันตวิทยาด้านในกันเลยค่ะ คุณหมอภูลชัยหรือเปล่าคะ
เออใช่ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับที่นัดกันไว้วันนี้เรื่องถ่ายทำ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค
สวัสดีพี่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปอตั้งใจมาพบกับคุณหมอเลยนะคะ อยากจะมาทราบข้อมูลเกี่ยวกับวิสาหกิจสุขภาพชุมชนที่ชื่อว่าชีค่ะ แล้วก็แน่นอนอยากจะมาขอทดลองใช้บริการด้วยนะคะ และอยากจะทราบการดัดจัดสรีระด้วยค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยครบเลยนะโอเคอย่างนั้นเชิญทางนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะปอศึกษาหาข้อมูลของที่นี่มาบ้างค่ะแต่อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังถึงวัตถุประสงค์และที่มาของการก่อตั้งวิสาหกิจสุขภาพชุมชนที่ชื่อว่า SHE ให้กับคุณผู้ชมทราบหน่อยค่ะ
ครับ คือ SHE เป็นกิจการเพื่อสังคมนะครับ คำนี้เพิ่งจะมาเด่นดังในช่วงปีนี้หลังจากที่มีพระราชบัญญัติขึ้นมา แต่จริงๆแล้วเราก่อตั้งมา เจ็ด ปีแล้ว โดยที่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือ ให้บริการทางการแพทย์ที่ ทันสมัย ที่เข้าถึงได้ โดยเฉพาะโรคออฟฟิศซินโดรม
คุณหมอคะแล้วทำไมถึงสร้างเป็นการดัดจัดสรีระขึ้นมาคะ
ปัจจุบันนี้ดัดจัดสรีระที่ เราประสบความสำเร็จมากที่สุดเนี่ยคือการให้บริการ สิบ นาทีบนเก้าอี้แบบนี้
ค่ะ
โดยที่ว่าสามารถให้บริการอย่างคุณปอมาชุดแบบนี้นะครับ ก็ให้บริการได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนชุด
อืม
แล้วก็อยู่ในสถานที่ที่โล่ง แล้ว สิบ นาทีเนี่ยเราวิเคราะห์ว่ากล้ามเนื้อที่ใช้สำหรับคนออฟฟิศตั้งแต่หลังบ่าไหล่คอสะโพกน่อง
ค่ะ
นะ คนที่ขับรถอยู่เยอะๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราร้อยเรียง ตามหลักการของแถบในสมองว่าค่อยๆไล่มาจากแถบใหญ่ลงมาจนถึงแถบเล็ก แล้วร่างกายก็จะโล่งสมองก็จะตื่น ในฐานะที่ผมเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจเนี่ยเราพบ ผู้ป่วยที่มาด้วยความดันสูง เบาหวาน ปวดหัวไมเกรนนะครับ โรคหัวใจ ตั้งแต่อายุยังไม่มาก พอดีทราบว่าเรือนจำไทยเนี่ยมีผู้ต้องโทษหญิงอยู่ สี่หมื่น กว่าคน
อืม ค่ะ
และผู้ต้องโทษเหล่านี้ พวกเขาต้องการอาชีพที่ดีหลังจากพ้นโทษ เขาจะได้ไม่กลับไปกระทำผิดซ้ำอีก หก ปีที่แล้วผมก็เลยเริ่มเอาวิชาเนี้ยเข้าไปสอนให้กับผู้ต้องโทษ คอร์สของเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงก็คือเรียนวันละ ห้า ชั่วโมง
ค่ะ
ระยะแรกเนี่ยต้องเป็นการฝึกกล้ามเนื้อนะฮะ คุณปอจะเห็นว่า เราจะต้องมีกล้ามเนื้อ เพราะว่าการที่เราจะดัดจัดสรีระผู้อื่นเนี่ยเราจะต้องใช้แรง เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อขา สำหรับท่าเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
เขาสามารถเอาไปบริการผู้ ดูแลเขานะครับ ผู้ดูแลเรือนจำทุกคนชอบหมด มันทำให้เขากลายเป็นที่รักของเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราสร้างความภูมิใจให้เขาตั้งแต่เขายังอยู่ข้างใน
คุณหมอคะปอทราบมาว่าจากการที่เข้าไปสอนผู้ต้องขังหญิงแล้วนะคะคุณหมอยังขยายไปสู่การสอนเยาวชนบนดอยด้วยอันนี้มีที่มาอย่างไรบ้างคะ
มีที่มาจาก ดอยตุง โครงการพัฒนาดอยตุง
ค่ะ
สนใจอาชีพนี้ และก็เลยเชิญเราขึ้นไปสอนสตรีชนเผ่า และพอกลุ่มสตรีชนเผ่าเขาเห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เราเอาโอกาสไปให้เขา การทำให้เขาพอมีพอกิน เขาก็จะหลุดจากวงจรความยากจน การเผาป่า การใช้สารเคมี
คุณหมอคะแล้วอย่างที่บ้านกึ่งวิถีเธอเปิดให้บริการวันไหนบ้างแล้วก็กี่โมงบ้างคะ
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง สามทุ่ม
อืม
ถ้าจะมาเนี่ยนะครับให้
ค่ะ
search ใน Google Map
ค่ะ
ว่าคลินิกทางด่วน แล้วก็ค่าบริการสำหรับการทำให้โล่งทั้งตัว ซึ่งอยู่ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงเศษๆเนี่ย
ค่ะ
เราคิดแค่ สามร้อย
สามร้อยบาทเท่านั้น คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักสักครู่แล้วช่วงหน้าปอจะให้คุณหมอช่วยสอนการดัดจัดสรีระแล้วจะขอลองใช้บริการกับพี่ๆที่อยู่ที่นี่แต่จะเป็นยังไงบ้างนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่ผ่านมาเราได้ทราบวัตถุประสงค์และที่มาของวิสาหกิจสุขภาพชุมชนชีที่ได้มอบโอกาสสร้างอาชีพแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับอดีตผู้ต้องขังหญิงและเยาวชนบนดอยกันไปแล้วนะคะตอนนี้ปอจะขอให้คุณหมอพามาชมวิธีการเรียนเพื่อดัดจัดสรีระแล้วก็วิธีการฝึกนะคะ
ครับยินดีเลยครับนะครับก็ ทุกๆเช้า ทีมก็จะต้องฝึกเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยเฉพาะการฝึกร่างกายในวันที่ไม่ได้ไปออกหน่วยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะใช้ การออกกำลังกายมาตรฐานทั่วไปนี่แหละครับทุกคนนอนครับ ซึ่งการ ฝึกร่างกายเนี่ยก็ใช้ท่าง่ายๆนะครับเตรียมซิทอัพสิบที ปฏิบัติ
อ๋อ เป็นท่าซิทอัพแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะไม่ใช่เป็นที่ซิทอัพแบบที่เอาหัวเข่า มาชนหัวเข่าเพราะอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อหลังเนี่ย พังทุกคนก็จะต้องฝึกท่าแบบนี้นะครับเพราะกล้ามเนื้อตอนนี้กล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อหลัง พร้อมหมดลงครับ นอนคว่ำเตรียมวิดพื้นสิบทีปฏิบัติ และท่าสำคัญมากในการที่จะสร้างกล้ามเนื้อหลังขาบ่าไหล่และก็ที่สำคัญคือกำลังใจเนี่ยคือท่า planking
ไม่มีสั่นเลยนะคะ เมื่อยไหมคะพี่ๆ <laughs> คุณผู้ชมคะ จากที่เห็นเมื่อสักครู่แล้วนะคะ การที่จะมาเป็นผู้ที่ดัดจัดสรีระนั้น ไม่ง่ายเลยค่ะ แค่เห็นท่า planking แล้วก็การวิดพื้นของพี่ๆเขาไปแล้ว คิดว่าตัวเองไม่สามารถทำได้แน่นอน ถ้าอย่างนั้นคุณหมอคะ เดี๋ยวปอขอทดลองดัดจัดสรีระเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องวราพรทำให้
ได้ค่ะ พี่ท่านนี้นะคะ อ่า เอ่อขออนุญาตลุกก่อนนะคะ โห คุณหมอคะ รู้สึก โล่งสบายมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตอนแรกๆก็จะเจ็บมาก แต่มันก็จะวาบไปเลยค่ะ ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
เนี่ยครับนี่คือดัดจัดสรีระเราใช้เวลาน้อยแทนที่เราจะทำกล้ามเนื้อทีละมัดเราก็ทำทั้งข้างเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นที่ชอบอกชอบใจขององค์กรจำนวนมาก
อืม ค่ะ โอ้ยดีขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วที่วิสาหกิจสุขภาพชุมชนชี มีผู้ให้การสนับสนุนบ้างไหมคะ
เอ่อตลอดหกปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานใหญ่ๆเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะ ภาคตลาดทุนไล่ตั้งแต่ตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์นะครับแล้วก็บริษัทมหาชนทั้งหลาย
ค่ะ
ในงานส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะมีทีมของเราไปเพราะเขามองมองว่าการที่ คน เคยก้าวพลาด ไปช่วยคนด้อยโอกาสที่อยู่ในออฟฟิศ ที่มีอาการปวดหลังบ่าไหล่คออย่างเงี้ยให้โล่งแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม คุณภาพเพิ่มความเติบโตอย่างยั่งยืนให้กับองค์กร ตอนนี้เรามีงานบุ๊กอยู่เต็มเลยแล้วก็ ที่สำคัญคือเราได้รับความร่วมมือมีข้อตกลงระหว่าง บริษัทปตท. ขายปลีกกับ
ค่ะ
กรมราชทัณฑ์ในการที่จะผลิตผู้ต้องโทษที่ฝึกดัดจสรีระเนี่ยไปประจำที่ปั๊มปตท.เพราะว่านึกว่าถ้าเราขับรถมาเหนื่อยๆแล้วได้อย่างนี้โล่งไหม
โล่งค่ะ
ชอบไหมนะน่าจะช่วยลดอุบัติเหตุลงแล้วก็ยังมีร้านคาเฟ่อเมซอนอีกหลายพันสาขาที่พร้อมที่จะรองรับผู้ต้องโทษหญิงให้ไปทำงานเป็นการประจำ
ชอบค่ะ ค่ะ วันนี้ปอต้องขอขอบคุณคุณหมอพูนชัย จิตอนันตวิทยาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่อนุญาตให้รายการปันฝันปันยิ้มนำเรื่องราวของการให้โอกาสมาถ่ายทอดสู่สังคม ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ นอกจากปอจะได้เรียนรู้การดัดจัดสรีระแล้ว ปอยังขออนุญาตคุณหมอเพื่อพูดคุยกับสมาชิกของชี ซึ่งพวกเขาก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ติดตามชมกันต่อช่วงหน้า ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของสมาชิกวิสาหกิจสุขภาพชุมชนชี ซึ่งปอได้ขออนุญาตเขาแล้ว เพื่อให้เปิดเผยเรื่องราวเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณฝน
สวัสดีค่ะ
คุณฝนช่วยเล่าที่มาของการมาเป็นสมาชิกของวิสาหกิจสุขภาพชุมชนชีให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็เป็นอดีตผู้ต้องขังที่ได้รับคัดเลือกได้รับการ เอ่อคือว่าเข้าเกณฑ์การทำวันพักโทษ ทางกรมราชทัณฑ์นะคะเขามองเห็นว่ามีคนที่มีวินัยดี สมควรจะได้รับการให้อภัยหรือว่าเหมือนอยากให้ผู้ต้องขังเหล่านี้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกอย่างเร็วที่สุด ก็เลยคัดเลือกเอาเป็นผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีชั้นเยี่ยมแล้วก็เป็นรอบแรก
ตอนนี้เราอยู่ในระยะไหนคะ
อ๋อ ตอนนี้คือสิ้นสุดคดีแล้วค่ะ
อ๋อ ก็คือตอนนี้เราได้รับการ
คือตอนนี้คดีจบแล้ว
อ่าได้รับการพ้นโทษออกมาแล้ว
พ้นโทษออกมาแล้ว
ก็เป็นอิสระแล้ว สุดท้ายนี้อยากให้คุณฝนฝากอะไรกับสังคม หรือว่าอยากจะขอบคุณใครบ้างเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณคุณหมอนะคะที่ทำโครงการนี้ขึ้นมา ขอบคุณคุณหมอที่สร้างโอกาสให้กับสตรีที่เคยก้าวพลาดหลายๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางกรมราชทัณฑ์ที่ให้โอกาสทุกคนที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีในแง่ลบทุกคนนะคะ คนดีๆก็มี อยากให้ทุกคนเข้าใจ อยากให้สังคมเปิดใจยอมรับมากกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของผู้ที่มาใช้บริการที่นี่กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณใหม่คะ หลังจากที่คุณใหม่ได้ลองดัดจัดสรีระไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันผ่อนคลายดีขึ้นค่ะ แล้วก็เลือดลมมันสูบฉีดดีมากเลยค่ะ
อืมแล้วรู้สึกเจ็บตรงไหนอะไรยังไงไหมคะ เวลาโดนกดจุดอะไรไป
ใช่เวลาเขากดแต่ละจุดอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตรงหัวไหล่อย่างตรงน่องอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะเจ็บมาก
งั้นให้คุณใหม่ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้าน ถึงประสบการณ์ที่มารับบริการในวันนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดใครนะคะที่มี การปวดกล้ามเนื้อนะคะ จากการนั่งทำงานนานๆ หรือว่าเอ่อเราเกร็งใช้เอ่อหลังนานๆ ก็ลองมานวดที่นี่ดู ที่นี่นะคะเป็นคลินิกทางด่วนเพื่อชุมชนอยู่ตรงดินแดงนี่เองนะคะ ก็ลองมารับบริการดูแล้วก็ ปลอดภัย แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสมาชิกวิสาหกิจสุขภาพชุมชนชีอีกหนึ่งท่านกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณเป้า
สวัสดีค่ะ
คุณเป้าคะ ปออยากจะทราบว่าคุณเป้ามาทำงานกับที่ชีเนี่ยนานหรือยังคะ
อ๋อ ทำอยู่กับคุณหมอมาหกปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี
อืม
ห้าหกค่ะ
อ่า
แต่ว่าอยู่ข้างใน
ค่ะ
เป็นตอนแรกก็เป็นนักเรียนรุ่นแรกของคุณหมอ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็ได้คัดเลือกไปเป็นครูฝึก เราก็จะให้เรียน มัดกล้ามเนื้อก่อนเรียนเราจะมี
อืม
อากาโนมีค่ะ อนาโตมีให้
อืม
ศึกษาก่อนว่ามวลกล้ามเนื้อเป็นยังไงบ้าง ลายกล้ามเนื้อเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ต้องมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทางอนาโตมีก่อนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ถึงจะกดได้อย่างถูกต้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มาตรฐานและปลอดภัย
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราไปกดจุดแบบนี้ค่อนข้างต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ที่ชิชีก็ได้ผ่านการอบรม
อัน ใช่ค่ะ ไหม
มีมาตรฐานแล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเคยเจอเคสหนักๆไหมคะ
อืมตัวแข็งเหรอคะ
ค่ะ
ก็ แข็งแต่ว่าเราก็เอาอยู่ค่ะเพราะว่าเราออกกำลังกายทุกวัน
อืม อืมคือเราก็แข็งแรงกว่าเขา
เราจะแข็งกว่าเราต้องแข็งแรงกว่าเขาค่ะ
<laughs> ค่ะ แล้วส่วนส่วนตัวผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่เองก็ต้องนวดนวดกันเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราออก ให้บริการที่ข้างนอกมาเงี้ยค่ะเราก็จะมีอาการบาดเจ็บเราก็จะมารักษากันเอง
อืมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเป้ามากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวของตัวเองให้กับรายการปันฝันปันยิ้มและท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะ ในโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาด แต่เมื่อพวกเขาสำนึกได้และกลับตัวเป็นคนใหม่แล้ว ก็อยากให้สังคมเปิดใจและให้โอกาสพวกเขาด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว สังคมนี่แหละค่ะ ที่จะผลักดันให้เขากลับไปทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก วันนี้เวลาของรายการปันฝันปันยิ้มก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆของการแบ่งปันน้ำใจและรอยยิ้มให้กับสังคมได้ใหม่ วันจันทร์หน้าเวลาบ่ายโมงห้านาทีทางช่องห้าแห่งนี้ ดิฉันแมงปอปริศยาคูหามุกและทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
ช่วง คนดีใต้ผืนฟ้า สนับสนุนโดย บริษัท การบินไทย จำกัด มหาชน
ที่ต้องเข้าไปโรงเรียนที่มันเป็นถนนลูกรังเป็นผ่านแม่น้ำลำธารนะครับสิบห้ากิโลแต่เราใช้เวลาเกือบชั่วโมงโรงเรียนบ้านคลองสะเหลาที่อุทัยธานีนะครับเป็นโรงเรียนที่ผมไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีอยู่ในประเทศไทยมีครูหนึ่งคนและนักเรียนประมาณ สามถึงสี่สิบ คนซึ่งอันนั้นถือว่าประทับใจทั้งหนทางแล้วก็นักเรียนแล้วก็ครู ผมชื่อคชาชีวชานนท์นะครับชื่อเล่นชื่อชานะครับเป็นผู้ริเริ่มโครงการจิตอาสาปันน้ำใจในครั้งนี้ด้วยครับจุดเริ่มต้นของโครงการปันน้ำใจนะครับเกิดจากการที่เราจะไปทำบุญก็เลยมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนถิ่นทุรกันดารตามต่างจังหวัดในครั้งแรกที่เราไปสองคันรถไปกับเพื่อนเราเอาของติดตัวไปก็คือพวกข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าเก่าๆปรากฏว่ามันเป็นของที่ชาวบ้านเหล่านั้นเด็กเหล่านั้นต้องการหลังจากครั้งนั้นเรากลับมาเราเกิดมีไอเดียเกิดขึ้นว่าถ้าเราจัดเป็นโครงการขึ้นมาแล้วทำให้มันใหญ่ขึ้นมันก็น่าจะดีมันจึงเกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาต่อๆมาเรื่อยๆครับ โครงการปันน้ำใจเรานี้เราทำกันมาครบปีที่ยี่สิบไปแล้วเมื่อปีที่แล้วกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าครับโรงเรียนที่เราไปกันส่วนใหญ่เราเลือกโรงเรียนที่ทุรกันดารจริงๆเช่นโรงเรียนตามตะเข็บชายแดนตามเขาตามป่าความลำบากต่างๆเนี่ยมันเป็นอุปสรรคทางการขับรถขับรามากกว่าแต่มันไม่มันไม่เป็นอุปสรรคทางจิตใจที่เราจะ ไปหาโรงเรียน คอนเซปต์ของเรานะครับมันเป็นคอนเซปต์ของโครงการปันน้ำใจก็คือเราจะไปให้ในสิ่งที่เขาขาดซึ่งแต่ละโรงเรียนจะไม่ซ้ำกันบางโรงเรียนก็เครื่องกรองน้ำบางโรงเรียนขอถาวรวัตถุเช่นรั้วโรงเรียนห้องน้ำเราทำได้หมด ผมว่าสังคมเราสมัยนี้ขาดการแบ่งปันกันอยากให้เอาคำว่าแบ่งปันเนี่ยไปแบ่งปันกับใครก็ได้ผมว่าสังคมมันก็จะดีขึ้นการเป็นผู้ให้ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นผู้รับ
ที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน